ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่จะทดลองเอาต้นไม้บางต้นเอาไว้ข้างนอก แต่ก็เป็นปีแรกที่ได้ต้นไม้มาหลายๆต้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยทดลองเลยว่าเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ คืออันนี้คือ <laughs> จะเรียกว่าโดมนะคะ จะทำด้วยท่อแป๊บ ท่อแป๊บคือท่อเล็กๆนะคะ ที่สามารถโค้งได้ง่าย แต่ว่าเขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็ใส่ผ้า หาผ้าขาวไม่ได้ค่ะ ก็เลยเอาผ้าเกรย์ไปซื้อจากโฮมดีพอต แล้วก็คลุมด้วยพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง ข้างในก็จะมีต้นพริก แล้วก็โหระพา แล้วก็พริก ผักบุ้ง แล้วก็ต้นแมงลัก ส่วนฝั่งนู้นก็มะเขือยาวค่ะ มะเขือยาว แล้วก็ในๆนู้นก็จะมีต้นฝรั่งลองเอาไว้ดู แล้วก็จะมีต้นกะเพรา ถัดไปข้างๆก็คือพริกเม็กซิกันค่ะ ที่เขาเรียกว่าฮอลลาพีโญ เนี่ยชอบกินกับสเต็กนะคะ อร่อยมาก เข้ากันเข้ากัน เวลากินสเต็กทีไรก็ต้องวิ่งออกไปร้านค้าที่ไปซื้อ ก็เลยลองปลูกดูก็ยังดีกว่านะคะ <laughs> เผื่อเขารอดเนาะ จะได้เดินมาหลังบ้านแล้วก็มาเก็บกินเลย <laughs> ง่ายดี มาฝั่งนี้ก็คือต้นเก๊กฮวยค่ะ อันนี้คือต้นมะลิค่ะ เพิ่งได้มาเป็นปีแรกเหมือนกัน จะไม่คุมเขาค่ะ อันนี้ก็คือต้นทองอุไร อันนี้ก็เพิ่งได้มาเป็นปีแรกเหมือนกันค่ะ ถัดไปก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะ ที่เขาเรียกว่าสปรีนา อันนี้ต้นเก๊กฮวยค่ะ เพื่อนที่ฝรั่งเศสส่งมาให้นะคะ อยากได้มานาน หาตามออนไลน์ก็มีนะคะ มีเยอะแยะ แต่เราไม่แน่ใจว่าต้นเก๊กฮวยที่เราอยากได้ มันใช่ของไทยๆเราหรือเปล่า อันนี้ก็ต้นกล้วยเหมือนกันค่ะ ต้นกล้วยลงดิน แต่ไม่ทราบชื่อค่ะ ส่วนอันนี้ก็ได้มาใหม่ค่ะ พวกในกระถางนี้ได้มาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ต้นซากุระนะคะ ต้นซากุระ แล้วก็อันนี้ก็คงจะเป็นต้นส้มเขียวหวานค่ะ ที่เขาเรียกว่ามัคคารินอะไรนี่แหละ ก็ออกยอดใหม่ หรือว่าเขาชอบหน้าหนาวแล้วเนี่ย อันนี้คือต้นเขาเรียกว่า Eastern Red Bud ค่ะ เป็นต้นสายพันธุ์กิ่งเขาจะย้อยลงดินนะคะ ส่วนอันนี้จะตื่นเต้นมากค่ะ เขาเรียกว่าMagnolia Centennial Blush เขาจะเป็นดอกสีขาวๆนะคะ จะมีสองชั้นขึ้นไปนะ คิดว่านะ ตื่นเต้นมากค่ะ อยากเห็น <laughs> อยากเห็นไวๆ อันนี้ก็แมกโนเลียเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างสายพันธุ์ ดอกเขาก็จะเป็นสีรูบี้ สีทับทิมนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ อยากเห็นดอกเขาค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน ถัดไปข้างหลังคือ ดอกสีม่วงค่ะ ที่เขาเรียกว่า Jacaranda Tree ชอบมานาน และก็หามานานด้วยนะคะ มันมีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะ แล้วมันก็แพง ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า Purple Robe Locust ค่ะ พี่สาวเขาซื้อให้สองกระถางเลย ส่วนตอนนี้ก็Eastern Red Bud แต่เป็นสายพันธุ์ธรรมดาค่ะ ส่วนข้างหลังโน้นที่หุ้มนั้นก็เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ อันนี้ก็เพิ่งลงดินเป็นครั้งแรกนะคะ เขาออกหน่อแล้วล่ะค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นฝรั่งค่ะ ฝรั่ง อันนี้ปีแรกเลยนะคะ ที่เอาเขาออกมาข้างนอกแล้วก็คลุมด้วยผ้า อันนี้ต้นส้มค่ะ ส้มเขียวหวาน แล้วก็ถัดไปก็คือต้นกล้วยค่ะ ซีบราเนี่ยเหมือนกัน แล้วอันนั้นก็ต้นทองอุไรค่ะ อันนี้ก็ได้มาเป็นปีแรกเหมือนกัน เหมือนกับกระถางก่อนที่ผ่านมานะคะ ต้นก็โตเร็วมากเลยนะคะ สวยเด่นมากเลย อันนี้ก็ต้นไผ่ค่ะ ต้นไผ่ ต้นไผ่จีนค่ะ เขาเรียกว่า Giant Timber อันนี้ก็คือต้นมะนาวค่ะ มะนาวเหลือง เขาก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ แต่เขาก็ ทำท่าทำท่าไปอย่างนี้แหละ หน้าร้อนเขาก็ทำท่าทำท่าอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ร่วงโรยไป จะได้กินไหมหน้าหนาว ส่วนข้างหลังนี่ก็ ต้นไผ่จีนอีกต้นค่ะ แยกเข้ามา ลองใส่ดินดู แต่ก็คุมเขาข้างล่างนะคะ ส่วน ตรงมุม ข้างหลังนู้นในหลืบๆก็ ต้นมะเขือพวงค่ะ ออกลูกแล้ว <laughs> นับได้ก็ประมาณ10กว่าลูกนี่แหละ อันนี้ mini greenhouse ค่ะ คือหลังแรกๆเลยนะคะ สร้าง ตั้งแต่ปี 2017 ค่ะ อันนี้เป็นที่ของน้องกะเพราเขานะคะ ตอนหน้าร้อนเขาจะอยู่นี่ แล้วตอนหน้าหนาวก็ ยกเอาเข้าไปใน greenhouse หลังใหญ่ ส่วนข้างในก็จะมี kale ค่ะ kale แล้วก็ผักบัวบก แล้วก็กุ้ยช่าย ต้นสองต้นค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปดู mini greenhouse หลังที่สองนะคะ อันนี้ก็ทำเองค่ะ อยากได้อีกหลังค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะได้แดดกว่าหลังที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในค่ะ ก็จะมีต้นตะไคร้ค่ะ แล้วก็ต้นมะเขือพวง แล้วก็ผักปรังค่ะ ผักบัวบก หลังนี้จะใช้ปลูกต้นตะไคร้นะคะ ก็รอดทุกปีนะคะ อันนี้ก็กรีนเฮาส์หลังใหญ่ ครั้งหน้าจะพาทัวร์เข้าไปดูข้างในนะคะ อันนี้ไผ่จีนค่ะ อันนี้ต้นกล้วย น่าสงสารมากเลย <laughs> จะเอาไว้ข้างนอกค่ะ ไม่มีที่ไว้แล้ว จะลองเอาไว้ข้างนอกค่ะ ต้นเขาสูงแล้วนะคะ ไผ่จีน ปีหน้าก็จะได้ร่มแล้วล่ะค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ครั้งหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชม